มันเป็นเมนูยอดฮิตมากในแบบบรรทัดทอง แต่ว่าจะออกจากบ้านตอนนี้เราไปต่อแถวอะมันร้อนอะทนแดดไม่ไหว มาทำกินกันเองที่บ้านดีกว่าค่ะ วัตถุดิบมีนิดเดียวเองค่ะ เริ่มที่อุ่นเตาก่อนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา พอกระทะอุ่นได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาแล้วนะคะ เราก็ใส่เจ้าเนยตัวนี้ค่ะ เนยเค็มและน้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลซึ่งก็จะมีสองชนิดนะคะ ก็คือน้ำตาลเฉาก๊วยค่ะ แล้วหรือเรียกว่าน้ำตาลทรายแดงนั่นเอง สีทองอย่างนี้ก็เราจะเรียกว่าน้ำตาลคาราเมลค่ะ นี่เคล้าเนยกับน้ำตาลจนเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ ก็วางขนมปังทาบลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็ต้องคอยพลิกกลับด้านเขาด้วยนะคะ มันจะได้แบบว่าฉ่ำเนยทั้งสองด้านเลยค่ะ ทอดจนกระทั่งมันเกรียมแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันว่าได้ที่แล้ว แค่นี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ กินแค่นี้มันธรรมดาเกินไป ถ้าปุ๊กจะกินนะ ปุ๊กต้องกินคู่กับไอศครีมแบบนี้ นี่ ปิ้ง อ้าวไม่มา นี่ค่ะ ไอศครีมที่เย็นตลอดเวลาในฟู้ดจาแบบนี้นะคะ เก็บไว้ตั้งนานก็ยังไม่ละลายเลย ตอนนี้เนี่ยไอศครีมนอกจากไอศครีมจะละลายแล้วนะคะ ใจเราก็ละลายเหมือนกัน สาระดีๆแบบนี้ ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะ ติดตามได้ตามที่นี่ค่ะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้นะคะ